กลับมาอีกแล้วครับผม มาแล้วมาแล้ว มาเบิ่งรถ อืมมาเบิ่งรถกัน เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ก่อน แป๊บนึงครับผม ขออนุญาตแชร์สักครู่นะครับ เอ่อ สักครู่นะครับ สวัสดีครับ ยังไม่มีคนเบิ่งครับตอนนี้เดี๋ยวรอโหลดดู สวัสดีครับผม สวัสดีครับ มาดูตู้ลำโพงครับ อ่ามาเบิ่งรถเนี่ยสวัสดีครับ สวัสดีครับ คนดูเยอะๆครับ ผมไลฟ์แป๊บเดียวครับ ผมไลฟ์แป๊บเดียวครับ เดี๋ยวส่งให้หัวหน้าดูก่อน แป๊บหนึ่งนะครับ สวัสดีครับผม เอ่อ ส่งให้จ่านนท์ก่อน แป๊บหนึ่งเราจะได้แชร์ให้ สวัสดีครับมื่อนี้ก็อยู่กับตู้ลำโพงโอ้โทษทีครับผม นี่ครับสร้างกำลังเฮ็ด อ่าอ่าอ่ารถอะไรเอ่ยรถอะไรเอ่ย รถตู้ลำโพงครับ นี่คือรถตู้ลำโพง ของคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับกดแชร์ครับกดแชร์ครับมาเบิ่งกันหลายครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับอาจารย์อ้ำเป็นว่าเอาจำผมได้อยู่ดีครับ ผมมาไล่ได้มั้ยผมเป็นคนไล่ของประธานตื่นครับผมมาไล่ไปเบิ่งระบบรถไฮดรอลิกครับ ไฮดรอลิก ช่างน้อยโดยช่างน้อยครับกับช่างโต แน่ ปั๊มไฮดรอลิกโอ้สวยงามนะครับสวยงาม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 แจ่มเลย <laughs> เจ้าดีใจบ่เจ้าเห็นหมู่ข่อย <laughs> ผมมาเบิ่งรถแห่งหมู่เจ้าได้นี่ผมมาถ่ายรถแห่งหมู่เจ้าเบิ่ง หมู่เจ้าต้องเบิ่งมาเบิ่งน้ำข่อยอะไร ฟ้าเบิ่งตู้ลำโพงเนี่ยครับกำลังสิแล้วครับผมเล็งขี่แต่ขี่แต่อยู่นี่ เฮ็ดสองคนครับ นี่ นี่ครับ นี่นะ กดไลค์กดแชร์ครับกดไลค์กดแชร์ครับสดๆครับจากบ้านเสี่ยนนท์ เสี่ยนนท์ไม่อยู่ครับเสี่ยนนท์ไม่อยู่เสี่ยนนท์ไม่รู้ไปไหน มาบ้านครับเมื่อคืนแล้วก็ไปอีกครับ เดี๋ยวผมแชร์ขออนุญาตแชร์นะครับ สดๆครับสดๆเดี๋ยวกระสิเบิดนี่ตู้ลำโพงสอบถามได้ครับผม บ่ได้มากลับมาขายของแน่อยู่ครับเพราะว่ามื้อนี้พาสร้างมาเบิ่งตู้ลำโพงเขาซื้อตู้ลำโพงเก่า จากมือครับแล้วจากมือครับแล้วโอ้มันยังบ่ทันรู้ครับมันให้ สร้างกะลาเนี่ยอย่างนี้ครับมันก็เลยงานเลยบ่ งานก็เลยบ่บ่ทันเดินปานใดเพราะว่าช่วงนี้ก็เรื่อยๆครับ ก็ใช้ตอนนี้ก็เซาไปก่อนเครื่องเซาไปก่อน เอาเบิ่งเฮ็ดตอนตู้เบิ่ง นี่ตู้สวยงาม เสี่ยนนท์ติดเด็กบ่ฮู้ฮู้บ่ ติดเด็กฮู้บ่ฮู้บ่ <laughs> โอ้ยคนโรคจิตเนาะคนโรคจิตเนาะ คนไว้ใจบ่ได้เนาะ ที่เหลือ เดี๋ยวนะเบิ่งเดี๋ยวมันขับรถดูมันนะเบิ่ง นี่ครับมาเบิ่งตู้ลำโพงชุดใหญ่เลย รถสาวน้อย นี่คันนี้แล้วแล้ว คันนี้เสร็จไปแล้วคันหนึ่งแต่เหลือเอาตู้ขึ้นคันนี้ได้ร้องแล้วมั้งครับคันนี้ร้องแล้ว แล้วจากคันแล้วครับแล้วคันหนึ่งแล้วครับ ยกได้แล้วครับยกได้เรียบร้อยนี่เหลือน้อยเดียวเหลือแค่ กระบวนการทำสี ทำสีเอ่อชายล่างครับ ทำสีชายล่างในตรงนี้ครับ นี่ ชายล่างก็สีเป็นแบบสวยงามคือรถแห่เลย ออกสไตล์รถแห่ครับเหมือนเพื่อเขาเคยประกอบรถแห่มาแล้วเขาก็อีพอรู้แน่ระบบแน่ไว้จะมันมั่นใจได้ครับสร้างฝีมือดีเลยทีเดียว กันเลยทีเดียวเพราะว่ามันมีตู้ยี่สิบสี่ดอก มันจะหนักหน่อย กระหึ่มแน่นอนครับ กระหึ่มแน่นอน เซตระบบโดยชอช้าง เหมือนเดิม นี่ครับมารีวิวจังหน่อย แน่ เห็นนะ มาเบิ่งเด้อผมช่องผมเงียบอยู่เด้อเนี่ยช่องผมเงียบอยู่เด้อพามาเบิ่งเด้อมูเจ้าเหตุงานกับเบิ่งไปนำ มาทำมีคนขอเบิ่งเด้อเนี่ย แจ้งเตือน โพสต์เพื่อเป็นการเปิดการแจ้งเตือนด้วยนะครับ โพสต์ให้ผมด้วย ผมกำลังมาดูครับพาเบิ่ง มามาไลฟ์สด มันนี่ก็มีสินค้ามาขายนำมาเบิ่งสินค้าว่าเพิ่นสิซื้อของต่อกัน ถึงขายเสื้อขายผ้าเพิ่นก็เต็มอยู่ เรื่องอีกคันนะครับ เบิ่งอีกคันนะครับเบิ่งหม่องใดครับผม ตอนนี้ก็ เบิ่งหม่องใดเนาะเนาะ แต่คันนี้ชี้ดีๆที่ผมมักนี่คันคันที่สองเนี่ยเพราะว่า ผมได้ขับแล้ว ขับดีมาก นี่พาเบิ่งตู้ลำโพงอัปเดตให้เบิ่งยี่สิบสี่ใบครับตู้เสียงกลาง ของเรา จัดเต็มอยู่ที่ยี่สิบสี่ใบ นี่ สุดยอดแท้แน่นอนเลย สดๆครับ ตู้ตู้ตู้เบียดก็เป็นยี่สิบเอ็ดนิ้ว ยี่สิบเอ็ดนิ้ว ตู้ไม้ครับป้ายแดงเลย ตอนนี้ยี่สิบเอ็ดนิ้ว หนึ่งสองสามสี่ห้านี่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่มันตกตู้วะ ยี่สิบสี่ดอก สิบสองตู้ป่ะ เออสิบสองตู้ สิบสองตู้อันนี้ไหนเป็นตู้พับ นะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นตู้ เอ่อ กลางกลางข้างละสิบสองกันครับหอยอ้นต้นโอ้ระบบแม่งเฮ็ดดีเลยวะ เฮ็ดดีดีมึงน้อยซ้ำ นี่ระบบ มาตรฐานเลยวะ โอ้นั่นๆ
ออกแบบ
ฮะ
ออกแบบเอกลักษณ์เขาดีไหมมาตรฐาน
เออเขาเฮ็ดเขาเฮ็ดงานดีมันก็เลยมันมันมันเบิ่งสวยมันเบิ่งคุ้มราคาไง Vortex Vortex วี สิบสอง หนึ่งสองสองเก้า วี สิบสอง ครับประมาณนี้ครับ
ไว้
จวดจัดจวดจ้าด
น้องผมสั่งมาหรอไหม
ฮะ นี่ครับ สุดยอดดีเด้ ยังงามเลยผมว่า เลี้ยงอุ่นตู้เสียงที่ดีแท้ แอมส่วน power amp ก็อยู่ อยู่สำนักงาน ชอช่างครับ power amp ก็มาบอกกับผมเนี้ยพวกเจ้ายังเงียบกันเลยพวกเจ้าก็ถามผมเนี่ย ผมผมบอกว่าเป็นได้นี่ อีกจังมือแล้วครับสวัสดี ให้คำตอบไปท่านใดไปเฮ็ดไปเรื่อยๆดิอาจารย์ตัว เฮ็ดไปเรื่อยๆ อีกอีกให้เวลาอีกเดือน โอ้แม่นครับแม่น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 ครับผมหายไปโดนไข้อีหลีครับผม ผมต้องป่วยน้ำทั้งอย่างน้ำโอ้ป่วยผม ผ่าตัดขาครับ ผมไม่ค่อยได้ไลฟ์สดเลยเพราะว่ายากน้ำงานน้ำอย่างน้ำบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดเพราะผมบ่ได้ว่างเลย ว่างงานวงดนตรีเข้าหลาย ช่วงนี้งานอยู่ชัยภูมิออกได้แล้วครับ คลิปรถแห่ก็ตัดลงยากว่าลิขสิทธิ์หลาย คลิปรถแห่ก็ตัดลงแล้วก็ตัดเพลงแต่อย่างลงก็ลงเพราะยากนะครับคือหนักใจหนักใจหนักหนักพอสมควรครับเรื่องเกี่ยวกับลิขสิทธิ์ จากที่พอมีรายได้ก็ เป็นบ่ บ่ได้คือเก่า นี่ครับมันเลยพามาเบิ่งพาพี่น้องมาเบิ่ง ขั้นตอนการผลิตนะครับขั้นตอนการเฮ็ดรถแห่แต่ละรถเวที เฮ็ดรถแห่อยู่พุ่นครับรถแห่คันนั้นขายแล้วสวัสดีครับนี่นิวสนั่นเวียงครับ เอาเบิ่งนำกันครับเอาเบิ่งรถตู้ลำโพง อันนี้ขายแล้วครับเนี่ย ครับผมขอบคุณหลายๆครับผม ผมก็ ยากงานยากนะครับผมบ่มีเวลาเลยเมื่อวานนี่ก็ว่าที่ไปนำเพิ่น ไปเบิ่งรถแห่นำเพิ่นก็ได้ไปเบิ่งในกลุ่มปิดเอาอยู่บ้าน มันยากหลายอย่างครับมันถึงอั่นลูก ส่งลูกไปโรงเรียนนำอิหยังนำแต่เช้าผมก็ต้องเป็นคนดูแลลูก คนเดียว ตื่นแต่เช้าตื่นแต่หกโมงตื่นแต่เช้าทุกมื้อครับผมบ่ผมบ่เคยตื่นสายเลย ตื่นแล้วก็อันนี้อันนี้ตู้ขายนะครับขาย ขายครับผู้ใดเอาได้ผู้ใดอยากได้ก็มาเบิ่ง อยากได้ก็มาเบิ่งเอาครับอยู่บ้านเสี่ยนนท์ นี่ ตู้สองตู้งามๆเลยตู้แจ่มๆเลยบ่รู้ว่าเพิ่นบ่รู้ว่าเพิ่นมีคนมาเอาหยัง บ่รู้ว่ามีคนมาไอ้ มาเบิ่งหยังมามาจีบหยัง แต่ว่าที่รู้ก็ นี่ ที่รู้ก็วางอยู่นี่ ครับ พาเสี่ยตั้มมาเบิ่งหน่อย นี่ตั้มมิวสิกมาเบิ่งตู้ลำโพง นี่รถตู้ลำโพงครับ ผมไม่ได้อะไรทุกมือเลยครับ เพราะว่าผมยากผมเฮ็ดเครื่องเฮ็ดอัน โทรศัพท์ก็บ่ค่อยเป็นใจใส่เครื่องเก่านี่ครับเครื่องโทรศัพท์โทรศัพท์เครื่องนี้คือ เครื่องที่ไปไล่ตอนนั้นแหละ มันก็มัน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 น้อยๆดีนะ แล้วมันก็ใส่ดีคือเก่าใส่ได้คือเก่า นี่ช่างตัวกำลัง กำลังตัดเหล็กครับ เหล็กเหล็กเจ้าผู้ใดผู้ใดเบิกผู้คนได้เบิกผู้ใดแต่มาซื้อดิแพงบ่ ว้า ฮะ หนักราคาเหล็กนะครับทำแต่ละขั้นตอนมันต้องมีที่มาที่ไปว่าราคามันต้องมาเท่าไหร่ ช่างกับเก่งเหลือเกินครับงามเลยกันเลยทีเดียว นะครับสวัสดีครับผม บังรถตู้ลำโพงบ้านเสี่ยนนท์ครับมาเบิ่งครับ เสี่ยนนท์เขาคือเสี่ยนนท์เสี่ยนนท์เขาคือใคร แต่เขาไม่อยู่ครับวันนี้ วันนี้เขาไม่อยู่ นี่ผลิตโดยช่างน้อยครับนี่ โดยช่างน้อย ช่างน้อยกำลังเชื่อม งามครับรถรถรถตู้ลำโพงอย่างงามเลย เดี๋ยวพาผมพาไปขายของเขาเพราะเพิ่นเพิ่นบอกให้ไปโพสต์ขาย ให้ว่ามีอหย่างขายเนี่ย ถ่ายเอานี่ไปหน้าปกอ่ะ ต้องมาถ่ายรูปแบบอันนี้ส่งให้ข่อยนะ ถ่ายรูป ส่งเสียงสั่งถ่ายถ่ายให้ข่อยนะข่อยเสียส่งส่งให้ข่อยนะข่อยแบตข่อยเบิด ถ่ายเสียงเห็นเห็นเห็นคนเห็นตู้เห็นหยังผมเอาไปเฮ็ดหน้าปก สวัสดีครับเดี๋ยวพามาเบิ่งมาขายของซอยเสี่ยนนท์ก่อนเพราะว่า มีบางอย่างที่เพิ่น เพิ่นขายครับ นี่ก็เป็นร้านเสื้อผ้าอันนี้ก็เป็นรถแห่ครับรถแห่คันแดง ที่มาซื้อจากคนนี่เขามาซื้อแล้วจากเชิงเทรา นี่ครับมีต่อบอกส่งต่อส่งต่อนะครับส่งต่อบอกต่อ เนี่ยผมว่า บางทีผมบอกอะมันสิมันบ่เข้าใจแน่ <laughs> ผมเรียบเรียงบ่ถูก นี่ครับผมเป็นตู้ลำโพงจาก เป็นตู้ลำโพงนะครับจากชอช้างมิวสิก ทั้งหมดนี้ขายนะครับคือขายขายขายได้ขาย มาเอากันเลยครับราคาถูกๆนี่ตู้ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดนิ้ว เป็นตู้แฟลชนะครับ นี่แอมพาวเวอร์ช่อช่างกับขายครับ ขายชุดนี้เป็นเป็นชุดเก่า เพราะว่ามันต้องไปใส่ชุดใหม่ของไอ้เอาลงโรงงานหมอลำหมดเลย ชุดนี้ขายครับเนี่ย ขายขายให้กัน ขายมาไหนแท่นละสามหมื่นกว่าเนี่ยครับแท่นเนี่ยประมาณนี้แปดพันถ้าซื้อใหม่ก็ประมาณสี่หมื่นแปด สี่หมื่นเก้าประมาณนี้เพราะว่ามันเป็นแปดลายลายลายชนอนครับ ลายลายลายวัดนี่ตัวนี้ตัวใหญ่ของชอช้าง มารีวิวนะครับ ตัวใหญ่ตัว ตัวร้องใหญ่พอร้องใหญ่มันมันมีที่เราเห็นเป็นหมื่นวัตต์อีกอีกตัวหนึ่ง นี่ครับ ซี เอ แปดพันนี่แล้วก็ ชุดนี้ ชุดนี้ก็แปดพันชุดนี้เป็นหกพันครับหกพันวัตต์ชุดนี้เป็นห้าพันไม่รู้ว่าอันนี้ขับอีกอย่างนะครับ แต่ชุดนี้จะเอาไปใส่กับหมอลำนะครับสามตัว คือเป็น สุดยอดมากครับครับผมนี่เราก็ได้ขายแล้วนะครับขายล้านหกครับขายไปแล้วเรียบร้อย ขายเพื่อไปทำเอาหัวมันมันเวกเตอร์ครับอันนี้ตัวนี้เป็นฟูโซเด้อ ขายขายเฉพาะเอารถเพิ่นเพิ่นเพิ่นซื้อล้านหกเนี่ยคือเอาหัวรถมาสูบเอารถคันนี้คันขาวนะครับ เอาหัวมาเสียบเอาเลย ตัวนี้ก็เป็นแหลกปลั๊กครับ ปลั๊กไฟ วอเทคเอาไปใส่ที่เอาไปใส่กับบริษัทตู้ คือชุดนี้ ประมาณนี้นี่ผมก็มาเบิ่งตู้ลำโพงครับมาตู้ลำโพง นี่ชุดนี้ สวัสดีร้อยยี่สิบห้าท่านครับนี่มาเบิ่งตู้ลำโพง ของชอช่าง นี่ เป็นตู้รถแห่เก่าเอ่อขอเปลี่ยนออกครับตัวนี้เปลี่ยนออกจากรถแห่ เต้ยเสด็จ พอเต้ยเสด็จออกไปอ่ะมันเป็นตู้ใหม่ เป็นตู้ใหม่ที่เพิ่งเปลี่ยนนะครับที่ขายของขายแบบนี้มีแต่ของใหม่เลย ที่เพิ่งขายออกนะ มีแต่ของใหม่ๆล้วนๆเลยสวัสดีครับขออนุญาตไปทำงานก่อนนะครับผมครับผมโชคดีครับลูกพี่เฮงๆรวยๆเฮงๆรวยๆนะครับ เดี๋ยวผมก็ฟังผมไปน้ำเนี่ยก็ได้บางคนก็เปิดบลูทูธเปิดยังเปิดผมมาขายของก็ นี่อันนี้ก็เป็น ส่วนของตู้ลำโพงเดียวครับ ทักทายกันนะครับคิดฮอดทุกคนนะครับผมบ่ได้มาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเลยผมบ่ได้มาไลฟ์สดให้เบิ่งเลยเพราะว่า โอ้ของหลายหลายบ้านเสี่ยนนท์เนี่ย นี่อันนี้ตู้พระคือเพิ่นสิขายชุดนี้ก็ขายครับ ขายครับเป็นเป็นตู้ ฮีโร่ สิบสองนิ้วนี่ตัวนี้เป็นตู้เทอร์โบสิบแปดนิ้วเอ้ยยี่สิบเอ็ดนิ้ว เป็นตู้เดี่ยวนะครับ นี่ตู้เดี่ยว นะครับนี่ตัวนี้ก็จะเป็นรถแห่ที่ขายไปแล้วนะครับ ขายเพื่อขายเพื่อยังไว้ดิขายเพื่อเอาบางของเก่าๆก็หลายหลายบ้านพอแต่บ้านจันนนท์เราของหลายเด้ ของใช้งานได้แน่แล้วก็เก็บเก็บเก็บเลี้ยงไว้เนี่ยครับ อยากได้อย่างก็มาเอาเด้อครับ นี่ครับ นี่ มาเบิ่งตู้ ตอนนี้ก็ไล่ไปแล้วประมาณสิบกว่านาทีแล้วครับ สวัสดีร้อยสามสิบสองท่านครับ มรถแห่ป่าช่วย เพื่อที่ไปเพิ่นเอาไปใส่ชื่อคณะใหม่ครับ เพิ่นสิเอาไปใส่ชื่อคณะอีกอีกอีกคณะหนึ่ง นี่ ตรงนี้ครับผม ขายไปแล้วอยู่ฉะเชิงเทรา มาบ้านเสี่ยนนท์ครับผม มาบ้านเสี่ยนนท์วันนี้ บรรยากาศตรงนี้ก็เป็น เป็นเอ่อ ตรงที่มาซื้อขายรถกันอยู่ตรงนี้ นะครับ นี่นี่ธุรกิจเสี่ยเพิ่นเฮ็ดเสื้อขาย สั่งได้ครับ สั่งได้ สั่งได้ ตัวละสามสิบแปดบาท
จะหนึ่ง
ครับผม
เป็นวางเลยล่ะ
เดี๋ยวขอได้สุดครับก่อนกับบ่ว่าอย่างไดก็รอเสี่ยรอจานนท์มา รอจานนท์เอ้ยเขียนราคา เฮากับไปทำงานเฮาก่อน เขียนราคาให้เพราะว่าเพิ่นมาซื้อของครับนี่เพิ่นมาเบิ่งเพิ่นมาเบิ่งเอ่อ ตู้ลำโพง แต่เสี่ยนนท์นี่ขายตู้ลำโพงชุดเก่าเบิดเลย ผมบ่ได้ขายดอกเพิ่นก็บ่ได้ว่าให้ขายดอกแต่ว่าผมก็มาหาลูกค้ามาให้เพิ่น พอได้ขายซอยกัน ตัวนี้ก็เป็นขายเอ่อ สามสิบแปดบาทที่ว่านะครับก็ คือประมาณนี้เป็นงานสกรีน ถึงธุรกิจธุรกิจบ้านเสี่ยนนท์ครับประมาณนี้ นี่ งานเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับผม คุณทิชัย ตรงนี้คือบรรยากาศจากตรงนี้ที่เป็นแบบว่าแบบ นี่นี่นี่พี่อ้ำไปเบิ่งรถตู้ลำโพงสาวน้อยเนี่ยผมไปเบิ่งแล้วเจ้าไปย้อนเบิ่งคลิปแล้วครับผมย่างไปหลายเที่ยแล้วนี่ เพราะว่าบางคนเพิ่งเข้ามาไปย้อนเบิ่งคลิปได้นะครับเพราะผมย่างบางทีผมย่างมาแล้ว นี่ครับ อยู่อยู่นี่ นี่เห็นไหมครับสวยไหมเป็นตู้ลำโพงก็เลี้ยงอยู่นั่น เดี๋ยวผมจะย่างไปเบิ่งอีกรอบแล้วครับเพราะว่าผมสิกลับแล้ว ผมพาย่างไปเบิ่งอีกรอบ สอบถามมีหยังก็คือสอบถามผมมาโลดผมจะได้ไปถ่าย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 ให้ ตามใจพี่น้องแฟนเพลงนะครับนี่มาดูกัน สำหรับตู้ลำโพงครับตู้ลำโพง นี่มาดูมาดูอีกรอบครับ ดูให้จุใจเลยวันนี้ เฮ็ดตู้ลำโพงประมาณนี้ครับนี่กำลังเฮ็ด เดี๋ยวสร้างผู้ชำนาญการครับ คือบ่ชนช้างน้ำเพิ่นโอ้ผมพักผ่อนอยู่บ้านนะผมบ่ได้ไปเลยเพราะว่า เที่ยงฝนมันไม่ตกเนี่ย ผมเพิ่งไปสารคามมาก็เลยก็เลยสวนทางเพิ่น พอดีงานอยู่บ้านรถแห่อยู่บ้านมันงานเขา ผมก็เลยเฝ้าขึ้นมายังมาตัดคลิปวิดีโอให้เขาอีก ผมเฮ็ดหลายแนวไอ้ผมมาตัดคลิปวิดีโออยู่บ้าน ลงช่อง พอเจ้าภาพมันทวงหลายก็เลยมาเฮ็ดก็เลยมาเนี่ยครับนี่อันนี้ตู้ลำโพงสาวน้อย ประมาณนี้ครับ นี่ สวยไหมล่ะ ยี่สิบสี่ใบอลังการเลยนะครับนี่อลังการมากใหญ่ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่อย่าบอกใครเชียว ยิ่งใหญ่มาก ชุดใหญ่ชุดใหญ่ชุดใหญ่ นี่ครับประมาณนี้ก็จะประมาณนี้ เขาเสาแล้วขาเสาบัวครับผมผมก็นี่ครับผมก็ยัง โอ้มื้อนี้หมอนัดตัวนี้โอ้ลืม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  ตายแล้วลืมข่าวเลย จะได้ไปหาหมอได้ตอนบ่าย เพราะว่าหมอนัดไปเอายาแล้วไปเอา ไปเย็บเย็บขาผมมาทันเย็บนะครับแผลเปิด นี่ครับ ตู้ลำโพงนี่นะครับอธิบายเดี๋ยวอธิบายแต่คร่าวๆก่อน วอเทคครับเป็นตู้วอเทค วี สอง ยี่สิบสี่ใบ นะครับ วี สอง ยี่สิบสี่ใบแล้วก็ เป็นตู้ผมไม่รู้ว่าอันนี้มันเป็นรุ่นใดไอ้ไอ้ไอ้ตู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 ้ sub bass นะ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นใดตู้วอเทค sub bass นี่น่าจะเป็น Nexon ดอก Nexon ดับเบิลยู ที สองหนึ่งสองครับนี่จากเอ่อ แบรนด์เฮียอ้วนหรือแบรนด์วอเทคที่ ที่ได้ไปคุยกันไว้ นี่ตู้ลำโพงใส่แล้วครับใส่แล้วคันหนึ่ง อีกคันหนึ่งก็ยังไม่ทันใส่ อีกคันหนึ่งก็ใส่แล้วไปบางส่วนอันนี้คือตู้ที่มันลอยอยู่นี่ที่มันวางอยู่นี่ก็คือ คือเป็นสีน้ำตาล ทั้งหมด มันก็เลยจะเห็นร่องรอยเวลาแล้วนั่นนะ นี่ครับ นี่ ชุดแขวนนี่ครับมาตรฐานมากเลย เสียงดีแน่นอน เสียงดีมาก นี่ครับปั๊บ สร้างกำลังมาเบิ่งวิเคราะห์สถานการณ์วิเคราะห์เกมเบิ่งว่า ที่ต้องเฮ็ดจั่งใดแต่ละมื้อต้องวางคิวจั่งใดต้องหยังจั่งใดครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ มาเบิ่งนี่ เบิ่งให้จุใจนะครับ ไฮดรอลิกชุดไฮดรอลิก นี่ชุดไฮดรอลิกจะเป็นประมาณนี้ครับ แจ่มไม่ดีเด้ นี่ประมาณนี้ครับ แจ่มโบ๊ะแล้วจะเป็นตัวโยก นี่ตัวนี้ นี่ มาตรฐานกันเลยทีเดียว ผมซื้ออึ้งครับผม จากชัยภูมิครับเบสมิวสิกจากชัยภูมิครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับตอนนี้หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดพันคนแล้วหรือไม่รู้ผมไม่ได้ดูเลย เพราะว่าคลิปไม่ค่อยได้เอาลงครับช่วงนี้ครับ สวัสดีทุกท่านครับ นี่เรามารีวิวรถแห่เรามารีวิวรถแห่เอ้ยว่ารถแห่รถลำโพง โอ้บอกกับบ่ถึงเลย เรามารีวิวรถลำโพงนะครับสาวน้อย นะครับเข้ามาดูกันเยอะๆครับเข้ามาดูกันเยอะๆครับกดไลค์กดแชร์ครับ นี่ ประมาณนี้ ในตู้ขายนะครับขายได้ขายครับ ขอบคุณครับผม ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ เดี๋ยวผมขอบคุณพี่น้องก่อน ขอบคุณที่คนทุกคนที่ติดตามนะครับ นี่ผมมาเบิ่งรถ นี่ บางคนบ่เห็นหน้าว่าจักเป็นว่าจังได๋ เป็นคนจังได๋เป็น หน้าตาจังได๋เป็นอิหยังแบบใดนี่ผมผมประมาณนี้ เบิ่ง โอ้ยมันพิมพ์อิหยังมาเนาะบาดเนี่ยเนาะ อะไรเนี่ย follow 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 เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์จากทีมงาน เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม จำหน้าค่าตาผมได้ดีแล้ว ไล่ ตอนนี้คนเบิ่งประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคน ครับผมหายกะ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 ประมาณบ่ทัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับพี่ บ่ทัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก บ่ทัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มีนี่นี่โทษโทษโทษ โทษทีนะครับเพราะว่ามันมันมันเดี๋ยวบ่เห็น เดี๋ยวผมกลับกล้องก่อน <laughs> พี่เรามาเสียนนโดนโคโยตี้ลากไปแล้วครับทำไง โอ้ยคนอย่างเขาน่ะมันไว้ใจไม่ได้หรอกครับทำฟอร์มสร้างภาพ ให้เขามาดูคลิปเนี่ยเขาสร้างภาพมากเขาสร้างภาพว่ารักครอบครัวรักอะไรมาก มาดูคลิปผมท้าให้มาดูคลิปผมเลยเขาสร้างภาพ <laughs> คุณสร้างภาพไม่ต้องมาสร้างภาพหรอกครับ ผมอยู่กับเขามาสิบปีแล้ว ผมยังสิบ่รู้ สิบกว่าปีเด้อยู่กับจ่านนท์มานี่มันธรรมดาเด้ ผมยังรู้หน่อยพดผมยังรู้ ผมยัง คนบางคนยังรู้หน่อยก็ผมอีกว่าผมผมกับจ่านนท์เนี่ยเป็น เป็นหมู่กันมาขนาดไหนแล้ว แต่ว่าย่างออกไปใส่ เราสิไปใส่ออกมาใส่เนี่ยผมก็ แค่แบบ แต่ตอนนี้ก็คือบ่รู้บ่ได้ติดตามกันบ่ติดตามกันเลยเพราะว่าเกี่ยวกับผมไปเฮ็ดงานได้หยัง อิหยังเสียครับ นี่รถแห่สาวน้อย ปั๊บนี่นะครับผม บ่เว้าหลายครับเว้ากับเสี่ยนนท์น่ะบ่เว้าหลาย ไม่เว้าหลายเจ็บคอ ผมเผาผมจะเผานะครับผมจะไปแชร์อยู่นี่นะครับ มาเบิ่งรถกันดีกว่าไม่ต้องพูดเยอะมาดูรถดีกว่า ไม่ต้องพูดถึงเขาเขาไม่รู้ไปไหนครับไปกับแม่เฒ่า แม่ยาย ครับผมหายดียังครับพี่อ้ำยังเลยครับผมผมก็นี่ครับ ก็พันขาไปอยู่ ก็มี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 พันไว้แน่อย่างแน่ มึงขามันหลอกครับนี่โทษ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 นะครับผม ขามันหลอกจากการเอ่อจากการเอ่อ มันมันบวมครับแต่มันบวมบวมขึ้นสิ รถทำอะไรครับ ทำรถอะไรครับรถเวทีรถรถรถตู้ลำโพงครับผม ขามันบวมจากการนี้แล้วก็มันก็เลยแบบเนี่ยมันหลอกหลอกมาใช่ครับ ผมไม่ได้มารีวิวขาด้วยผมรีวิวการบาดเจ็บของผม ว่าอาการเป็นไงแน่มีพี่น้องถามข่าวมา ก็ประมาณนี้มันหลอกออกมันบวมนะครับก็เลยต้องเอานี่ ประคองไว้เพราะว่าบ่ให้มันเป็นขี้ฝุ่นครับ มีรถลำโพงก็ มันเบิ่งเบิ่งย้อนหลังได้นะครับผมเพราะว่าผมถ่ายไปเบิดแล้ว ผมขออนุญาตสองร้อยท่านครับผมขออนุญาตเดินทางกลับบ้านก่อน ขออนุญาตเดินทางกลับบ้านนะครับกับถิ่นฐาน อำเภอเมืองชัยภูมิเพราะว่าตอนนี้อยู่ อำเภอจตุรัส นี่ครับพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ว่า ขายรถกันนี่บางพี่น้องบางคนอาจจะจำได้ เป็นพื้นที่ที่เพิ่นขายรถแห่คันนั้น คือซื้อขายอยู่ตรงนี้ อาจารย์โจก็มาซื้ออยู่นี่อีหยังอยู่นี่ทั้งเบิดเลย มาซื้ออยู่นี่แล้วก็ จ่ายเงินจ่ายหยังกันอยู่นี่ ผมอยู่ในผมเป็นคนติดติ๊กเกอร์ผมติดติ๊กเกอร์อยู่นี่รถลำเพลินเต้ยเสด็จขอบขอบคุณครับผม ลำเพลินเต้ยเสด็จผมเป็นคนมาติดครับผมมาติดเองเลย ฮอดตีห้ามื้อ ติดติ๊กเกอร์ฮอดตีห้าแล้วก็ พอติดติ๊กเกอร์ตีห้าผมบ่ได้นอนเลยมื้อนั้น มื้อมาซื้อรถ แล้วก็ออกไปเลย อาจารย์โจแล้วก็มาแล้วก็มาเอาเงินเอาหยังให้ ซื้อขายกันแล้วก็ ทำพิธีทำหยังอยู่นี่เบิด ทำพิธีรับรถรับหยังอยู่นี่เบิดแล้วก็ ไปเปิดวงเมื่อนั้นไหนเปิดวง เดี๋ยวผมขออนุญาตอัน เดินทางแล้วครับ กลับใช้ผมหรอ ตัดผมไม่ จับ แน่ เพราะว่า น้อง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 เขาเบิ่งตู้ลำโพงเมื่อนี้มาซื้อตู้ลำโพงน้องเขารอ เขามารอ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ